วิศวกรรมศาสตร์ เดินหน้าฟื้นฟูผู้ประสบภัย ปตท.จับมือคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินหน้าฟื้นฟูผู้ประสบภัย SME ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ให้เข้าสู่สายการผลิตได้โดยเร็ว โดยนายประเสริฐ บุญสัมพันธ์ นายกสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวว่า สมาคมได้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัดมหาชน และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เดินหน้าโครงการการฟื้นฟูภาคอุตสาหกรรมที่ประสบอุทกภัย โดยนำคณะอาจารย์และนักเรียนลงพื้นที่เพื่อเข้าซ่อมแซมเครื่องจักรให้กับผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมจนไม่สามารถเดินสายการผลิตได้ ซึ่งจะเข้าไปซ่อมแซมในสองส่วนสำคัญคือ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเปรียบเสมือนสมองคน และส่วนกำลังใหญ่ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่เปรียบเสมือนหัวใจคน เพราะหากสองส่วนนี้ไม่ทำงานก็ถือว่าเครื่องจักรไม่สามารถเดินเครื่องต่อไปได้ ทั้งนี้จะได้มีการถ่ายทอดเทคนิค มอบน้ำยาทำความสะอาดเครื่องจักร และให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ หรือบุคลากรในสถานประกอบการ เพื่อให้สามารถดำเนินการซ่อมเครื่องจักรเองได้ คาดว่าจากความร่วมมือร่วมใจในครั้งนี้ จะส่งผลให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสถานประกอบการที่ได้รับความรู้ด้านการซ่อมแซมเครื่องจักรแล้ว ไปสู่สถานประกอบการอื่นๆที่ได้รับผลกระทบหลังน้ำลดต่อไปอีกด้วย
คณะวิศวะจุฬาเนี่ยนะครับร่วมกันดำเนินการเพื่อที่จะไปช่วยเหลืออุตสาหกรรม SME นะฮะซึ่งถูกน้ำท่วม แล้วก็มีอุปกรณ์เสียหายนะฮะโดยทาง คณะวิศวะเนี่ยก็มีอาจารย์มีนักศึกษานะซึ่งมีความรู้โดยเฉพาะเรื่องแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่จมน้ำแล้วก็โดยเฉพาะทาง พวกมอเตอร์ที่จมน้ำก็ต้องกู้ขึ้นมานะฮะซึ่งวิธีการกู้เนี่ยทางคณะคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ก็มีความรู้ซึ่งจะไปดำเนินการให้ แล้วก็จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ไปให้โรงงานอื่นนะฮะช่วยกันไปขยายผลไปดำเนินการนะครับ ก็จะเป็นการช่วยทางภาค SME นะฮะซึ่งขาดกำลัง นะฮะขาดกำลังเงินขาดผู้เชี่ยวชาญนะฮะ